ครับผมจะมาดูบ้านช่างทำให้น้องนะช่างเนาะผมดูตอนแรกนึกว่าทำเองครับผมนึกว่าทำอยู่เองครับ <laughs> สไตล์โมเดิร์นครับผมสวยมาก ทำเสร็จแล้วมั้งครับช่างครับ ครับผมเลยครับ โอ้ประตูอะไรเรียบร้อยเลยครับผม โอ้ ช่างก็รับงานเหมือนกันนะครับรับงานแถวแถวอำเภอแถวสุรินทร์เราเนี่ยครับนี่
เดี๋ยวกลับชื่อนี่แหละ
แถวกาบเชิงเราเนี่ยครับเนาะ
ครับผม
ช่างกี่ตารางครับในช่างเฉพาะตัวบ้านครับ
สูตรบ้าน90 กว่าตาราง
90 กว่าตาราง
ครับ
สไตล์โมเดิร์นครับผม ยกพื้นสูงนะครับเนาะ
ครับ
ยกพื้นสูง
40 เซน
โอ้40 เซน ดูครับพื้นที่ใช้สอยก็มี ตรงนี้ที่จอดรถ ก็ยังไม่ทำนะครับหรือว่า
ยัง
ไปทำเป็นตัวบ้านก่อนนะครับครับผม
ครับ ก็เอาใส่ตัวบ้านก่อน
40 เซนระเบียงนั่งสบายเลยครับดูครับดูครับ โอ้ ประมาณนี้นี่ช่างครับถามราคา เบ็ดเสร็จนี่ถ้ารวมช่างเท่าไหร่ครับ
500,000 กว่า
500,000 กว่า
ครับผมเป็นคนจ่ายเงินเอง
เป็นคนจ่ายเงินเลย
ครับเบิกเงินจ่ายเอง
ครับ
เจ้าของก็ส่งมาผมก็
ทำเองเรียบร้อยอ๋อครับครับ
จ่ายเข้าแต่บิลให้เขา ดูแลบิล
ข้างบนครับ
ดูแล จัดการทุกอย่างให้เขาทั้งหมด
ข้างบน สันไทยอะไรเรียบร้อยนะครับเนาะครับผม
ครับ
กี่ห้องครับ
เขาส่งเงินมาอย่างเดียว
อ๋อครับ
ผมเก็บแต่บิลไว้ให้เขามาทีนึงเขามาเคลียร์บิลเคลียร์อะไร
อ๋อ ครับ
ทีเดียว
กี่ห้องครับช่าง ข้างใน
สองห้องนอน
ไปชมได้อยู่นะช่างเนาะชมครับสองห้องนอนสองห้องน้ำบอก
ห้องน้ำเดียว
ห้องน้ำเดียวแล้วก็ห้องครัวด้วยครับเนาะ
ครับ
โอ้ครับสนใจก็ติดต่อช่างอะไรครับนี่ครับ
อุ้ย
ช่างอุ้ยเบอร์ติดต่อครับ
ไม่มีเลยผมไม่มีโทรศัพท์ใช้
อ๋อถ้ามาก็มาที่บ้านนี้เลยนะครับเนาะ
ข้างบ้านผู้ใหญ่หมู่ทรง
ข้างบ้านผู้ใหญ่หมู่2บ้านบักจลังครับผม ตำบลกาบเชิงเนาะ
ครับผม
ตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับติดต่อช่างนะครับช่างไม่มีเบอร์ครับ ดูครับผมช่างสไตล์โมเดิร์นโอ้สวยครับโอ้ ไหว้พระก่อนครับ บ้านสวยโอ้ติดม่านอะไรเรียบร้อยแล้วครับช่าง
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับช่าง สวยมากครับผม ติดม่านอะไรเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วไฟอะไรไฟล่ะไฟก็เรียบร้อยแล้วป่ะ ไฟ โอ้ครับผมเดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอ้ย ไฟยัง อันนี้ครัวครับ
นี่ครัว
โอ้
ห้องน้ำ
ยังรู้เลยครับช่าง
ครับ500,000 กว่า
500,000 กว่าสุดยอด ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำมี2ล็อกครับ
ครับ
อันนี้ห้องอาบน้ำด้วยนี่ครับ
นี่ค่าแรงผมแค่150,000
โอ้ค่าแรง150,000โอ้ถูกเลยครับ
ก็พออยู่ได้นะ
โอ้ค่าแรงไม่แพงถ้าเป็นในเมืองที่อื่นนี่ไม่ได้เลยนี่ครับ
ไม่ได้นี่ 200,000
โอ้ถ้าเป็น โอ้
ช่างด้วยกันก็บอกว่าทำไมเอาถูกจัง
ถูกครับค่าแรงถูกมากครับผม
อันนี้แค่150,000ผมทำแค่150,000
ญาติพี่น้องใกล้ๆกันเนาะครับ
ครับญาติพี่น้องเลย
เลยอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
โอ้ครับผม โอ้ห้องครัวนี่กี่เมตรนี่เยอะนี่
ห้องครัวนี้3 เมตร 3 เมตร 5กับ3 เมตร กว้าง3 เมตร 5
3 เมตร 5
ยาว3 เมตร
คน3 เมตรยาว3 เมตรโอ้ครับครับ ห้องรับแขกกว้างนะครับห้องรับแขก
ครับสองห้องเท่ากับสองห้องห้องรับแขก
ครับ ประตูนี้ก็เปิดออกไปก็เป็นข้างนอก
ข้างนอก ครับ
เปิดได้เนาะ
ได้
โอ้ มาดูหน่อยครับโอ้เป็นอย่างงี้วะ
ครับ
โอ้เปิดออกมาเย็นเลยเนาะ
ครับ
ดูครับถือว่าอยู่ใกล้เสาไฟอะไรนี่เสาอะไรนี่
โทรศัพท์
ไหนดูด้านข้างครับโอ้ฝนตกตัวนี้ไหม รอยฝนไหมช่างไหม โอ้ช่างดูครับ โอ้ ห้องนอนนี่กี่เมตรครับห้องนอนน่ะ4 คูณ
ห้องนอนสองห้อง3 เมตร 5กับ3 เมตร
3 เมตร 5กับ3 เมตร
ครับ
ห้องหนึ่งเล็กห้องหนึ่งใหญ่เนาะครับนะ
ครับ
ท่ออะไรก็เรียบร้อยเลยครับผม
ครับพร้อมใช้งานเลย
โอ้พร้อมใช้งานเลยป่ะ
ครับ
โอ้
ติดตั้งพร้อมใช้งาน
โอ้ครับผมค่าช่างถูกมากๆเลยครับ บ้านเราครับผม
เป็นพี่น้องกัน <laughs> ญาติพี่น้องกันก็ทำให้ครับ
พี่น้องกัน ตรงนี้ก็ มีที่ว่างเยอะเลยนะครับเนาะที่
ครับ อันนี้ก็เขาโตมานี่
โอ้จะโต
เขามีทุนเขาก็โตมาข้างนอกนี่
ผมว่า ถ้าเป็นผมไม่โตผมนี่ก็โอเคแล้วนะครับไม่โตหรอก
แต่ถ้าพี่
ถ้าโตแล้วจะไม่สวยครับถ้าโตแล้วมันจะบังแต่ว่าแค่บังแดดเนาะ
แล้วแต่เจ้าของจะชอบเลยอันนี้เขาเพื่อไว้ตากผ้าตากอะไร
อ๋อ
โตมาเพื่อตากผ้าตากอะไร
เว ลาฝนตกอะไรครับอ๋อ
ครับ โมเดิร์นมันจะต้องสาดอยู่เลยคนสาดข้าง
ใช่ครับถ้าตากข้างในมันก็ไม่แห้งนะครับเปิดหน้าต่าง
อันนี้ออก ในน้อยเกิน
อ๋อ
ตามธรรมดาออกเม็ด3 เม็ด 4
อันนี้เมตรเท่าไหร่นี่
เม็ดเดียว
โอ้ออกน้อยเกินหรอ
ครับอันนี้ออกเม็ดเดียว
ครับผม
ถ้าออกเม็ด4 เม็ด 5พอดีเลย
สันไทยนี่ก็สั่งตรงเขื่อนนี่ครับนี่
เล็ก ครับนี่ตรงคืน
สั่งแบบยาวมาเลยป่ะนี่แผ่นยาวเลยป่ะ
ครับ ยาวเลย
โอ้
สั่งในตรงคืน
ผมชอบตรงไหนไม่รู้รู้ไหมครับผมชอบ ตรงครัวครับ แล้วก็ชอบห้องน้ำชอบไอ้นี่เลย
ครับ
ชอบไอ้ตรงนี้นะชอบไอ้ความสูงนี่นะ
ครับ
นี่นะ โอ้ สูงขนาดนี้กำลังพอดีป่ะหรือว่าแล้วแต่ครับ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบเจ้าของบ้านเขาวางแบบมาผมก็ทำ
อ๋อ
ดูตามแบบเลย
มีแบบมาให้เลยเขาแบบมาให้เรียบร้อยเลย
ครับก็ถ่ายแบบบ้านมาแบบนี้แหละ ผมจะถามเขาสูงเท่าไร กว้างเท่าไรยาวเท่าไร
โอ้ครับครับ
ถามแค่นั้นแหละ จัดการเองหมด
ช่างปะแต่เขาจะขึ้นมาอยู่
วันที่ 22
ขึ้นบ้านอ๋อแต่ผมมาดูก่อนไม่เป็นไรนะครับเนาะ
พร้อมแต่งงาน ครับไม่เป็นไร
อ๋อมาพร้อมแต่งงานเลยบอก
ครับแต่งงานพร้อม
โอ้ย ยังไม่แต่งงานบอกโอ้ดีเนาะ
ยัง
เจ้าสาวคนที่นี่บอก
ครับเจ้าสาวเนี่ยเจ้าสาวบ้าน
โอ้โหดีดี
เจ้าบ่าวบุรีรัมย์
โอ้เจ้าบ่าวบุรีรัมย์บอก
ครับ
อันนี้ของน้องสาวเนาะนี่
ครับ
โอ้ ดูครับผมน้ำอะไรแล้วกันนี่
ถ้าเปิดก็ไหลเปิดไฟก็ไหลโจ้เลย
ช่าง โอ้ดูครับผมนี่โอ้ย
ครับปิดไฟไว้
ผมชอบข้างในไหมครับ
ครับ
สวยเลยอันนี้เขาเรียกว่าลายใหม่บ่
ครับ
โอ้สไตล์แบบรีสอร์ทรีสอร์ทยัง ไม่เท่าเลยรีสอร์ทยังไม่สวยเท่าเลยนะ
อันนี้เจ้าของก็เลือกมาเองแบบนี้
โอ
ก็แล้วแต่ชอบนะแบบไหนก็ได้
้ แล้วแต่ชอบ ที่วางสบู่
ครับ
โอ้ห้องน้ำผมนึกว่าแค่นี้ที่นี้ได้ใหญ่ยาวอันนี้ <laughs> โอ
ห้องอาบน้ำข้างเลย้
นี่รูปแล้วแต่เราจะชอบนะรูปก็รูปปลารูปอะไรไป
ครับแล้วแต่เราจะชอบเจ้าของเขาเลือกมาหมดเลย
โอ้
ไอดีโฮมเนี่ย
ไอดีโฮมบอกครับ
ครับ
อยู่ภาษาเรานี่นะ
ครับ พาเขาไปเลือกไอดีโฮม
โอ้ครับผมครับ ปิดให้ช่างก่อนเด้อช่างครับ
ครับไม่เป็นไรผมปิดเอง
ไม่เป็นไรครับ จะได้เห็นความสวยงามครับผมช่าง
ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมปิดเองไม่เป็นไร
ดูครับ ซิงค์ล้างจานถ้วยก็เก็บไว้ข้างล่างนี่
ครับ เนี่ยข้างล่าง
โอ้ครัวสะอาดสะอาดครัวน่าอยู่มากเลยช่าง ทำไงผมจะมีแบบนี้สักบ้านเนาะ
โอ้ยผมขนาดผมยังทำไม่ได้เหมือนเขาเลยทำให้เขาได้เลยตัวเองไม่มีอะไร
อยากทำให้พ่อ อ๋อจริงเหรอครับทำไมว่างั้นครับ โอ้ช่างก็ว่าไป
ก็ดูบ้านผมอ่ะ
โอ้แต่ไม่มีเวลาทำนะครับพูดง่าย
ไม่ใช่ พูดถึงทุนยังไม่มี
โอ้
เขายังไม่มีลูกเขาทำได้เลยผมมีลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไร
อ๋อ
ลำบากอะไรอย่าง
เก่งๆโอ้นี่ซื้ออะไรมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่ห้องไหนนะกว้างห้องนี้บ่ หรือว่าห้องนี้แคบกว่า
เท่ากัน
อ๋อบ่
ห้องนอนเท่ากัน
ครับผมครับ โอ้สวยครับช่าง ให้ช่างดูนิดหน่อยพอนะช่างเนาะ
ครับ
ก็ต้องเหมือนกันเองช่างนี่ประตูห้องนี้ก็เหมือนกันเลยนะช่างเนาะไม่เหมือนกันเลยเนาะ
อันนี้ก็ล็อกไว้ กุญแจก็เอาไป
<laughs> ครับผมครับ ช่างว่ามานั่งเล่นระเบียงนี่ช่าง โอ้ ดูครับบรรยากาศ ได้บรรยากาศมันได้ไหมช่าง บรรยากาศได้ไหมบรรยากาศทุ่งนาครับ ดูครับวัวครับโอ้ บรรยากาศได้นะช่างเนาะ
ครับ
สุดยอดนะครับ ดูแข็งแรงมากเลยวุ่นแข็งแรงนะนี่ นั่งได้กี่คนนั่งโอ้นั่งโอ้ ที่นั่งเยอะเกินครับยาวเลยสบายเลยนะ แล้วก็ระเบียงตรงนี้ยื่นออกมานี่กี่เท่าไหร่นี่กี่เมตรนะครับไอ้ระเบียงนี่โอ้ไม่ใช่ ไอ้ยื่น ระเบียงนั่ง3
3 เมตร
เมตรเลยผมกว้างกว้างใหญ่ครับ โอ้ ไฟก็อะไรเดินมาให้เรียบร้อยเลยครับ ไฟเขาทำมาเรียบร้อยเลย โอ้ ชอบครับช่างครับชอบแบบนี้ครับ พร้อมอยู่แล้วเนาะช่างเนาะ
ครับผม
พร้อมอยู่เลยครับผม500,000 กว่าพร้อมอยู่ครับผม
500,000 กว่า
พร้อมอยู่เลย อันนี้อะไรนี่ประดานบ่
บาดาล
โอ้ ไม่ได้เจาะประปาบ่ โอ้โอ้
ประปามันใช้ไม่ได้อันนี้เจาะ พุ่งดี
โอ้พุ่งดีแล้วบ่
ครับ
โอ
สามท่อเอ้งพุ่งถึงเสาไฟฟ้าเลย
ดูครับผมเจาะโอ้พุ่งพุ่งพุ่งเลย
ครับ
จุดได้ไปเจอตาน้ำแล้วครับนี่
จุดแรกไม่เจอจุดนู้น พอมาจุดนี้พุ่งขึ้น
อ๋อ อ๋อจุดนั้นไม่เจอบ่
ครับจุดนั้นไม่เจอพอดีที่บ้านผมมันเจาะมาตรงนี้พอดี
โอ้
อันนี้ของทหาร
อันนี้ก็พุ่งพุ่ง ช่างก็พุ่งเหมือนกันบ่
ครับของทหารนี่ของทหาร
อ๋อ
อันนี้ของ
โอ้นี่
อันนี้ทหารมาเจาะอันนี้ชาวบ้านมาเจาะ
ลึกเหมือนกันนะครับ
ลึก42 เมตร ตาน้ำมันอยู่ที่42
ซัม
เมตรถ้าเจาะลึกลงไปอีกมันไม่ออก
ซัมเมอร์ ซัมเมอร์นะครับนี่
เสมอ
แต่เวลานั้นก็จะปิดไว้อยู่เนาะ
ครับปิดเดี๋ยวให้ช่างเขามาโตใหม่ก่อน
อ๋อ
ช่างเขาโตยังไม่เรียบร้อย
ตัวนี้มันเลยเนาะ
มีฝาปิดครับ
ครับผมเอาช่างมาดู แค่นี้พอเห็นแล้วก็สวยงามเนาะช่างเนาะ
ครับผม
ดูเพื่อความบันเทิงครับช่าง
ครับ
ดูเพื่อความสวยงามเพื่อใครอยากทำอย่างนี้เนาะครับสไตล์นี้ครับแบบนี้ทำง่ายกว่าเนาะสไตล์นี้เนาะ
ครับผม มันต้อง ได้ทุกแบบ แล้วแต่ชอบ
โอ้ โหนี่ถ้าแดดไม่ส่องนี่โอ้สวยครับ ดูครับผมโอ้ ครับผมช่างขอบคุณมากครับผมช่างครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับช่าง
ครับ ครับครับ